ร้านนี้ร้านเด็ดจนต้องบอกต่อว่ามาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่าลืมแวะมาชิมอาหารไทยพื้นบ้านร้านฌ เฌอ อาหารไทยปักษ์ใต้ราคาดี รสชาติเข้มข้นเหมือนได้กินกับข้าวฝีมือแม่ ซึ่งงานนี้ผู้บริหารงานคนเก่งอย่างคุณแม่ นิรุบลเสาวคนจับมือลูกสาวคนเก่ง คุณปิติมาชื่นจิตพิทักษ์ลุยธุรกิจร้านอาหารเอาใจผู้ที่ชื่นชอบในรสชาติอาหารไทย feel เหมือนทานอาหารที่บ้าน เพราะทางร้านต้องการสื่อว่ามากินข้าวที่นี่จะอบอุ่นเหมือนกินข้าวที่บ้าน แต่ในส่วนของบรรยากาศของร้านประดับประดาด้วยความสวยงามตระการตาแถมรสชาติอาหารถูกปากทุกเมนู พร้อมคัดสรรวัตถุดิบจากแหล่งธรรมชาติ จนต้องมาริมรองสักครั้ง ร้านอิ่มอร่อยจนต้องบอกต่อ ชวนครอบครัว พาคนรู้ใจ หรือรับแขกบ้านแขกเมือง พาผู้ใหญ่มารับประทานได้ที่ร้านฌ เฌอ ร้านเปิดบริการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 093-156-6465 และ 083-119-5222
แม่เมื่อก่อนเป็นอาจารย์แล้วก็เกษียณ
อืม
รอแม่เกษียณก็เลยได้มาเปิดร้านนี้จุดเริ่มต้น
ค่ะ
คือก็อยากให้มาเหมือนแม่ทำกับข้าวให้เราทานที่บ้านแล้วอร่อยอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนอื่นชิมรสมือแม่เราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็มีทำอย่างอื่นอยู่แล้วด้วยเหมือนแม่ก็มีเป็นข้าราชการบำนาญอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆก็คิดว่าตอนนั้นเพราะว่าเกษียณอายุแล้วเนาะว่าเออไม่รู้จะ ทำอะไรเบื่อเบื่อคิดว่าเบื่อเนาะแล้วเออลองมาเปิดร้านอาหารดูก็คิดว่ากับข้าวมันทำก็อร่อยอยู่นะไม่ใช่ชมตัวเองนะก็คือทำได้ทุกอย่างอ่ะน่าจะเป็น อาหารไทยนะแต่ว่าอาหารฝรั่งอะไม่เป็นนะ
แปลว่าในระหว่างที่เรารับราชการเนี่ยเราก็ชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหารแล้วก็มีสูตรของเราอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่
มองกล้องนั้น
ค่ะอย่างสูตรนี้คือเราได้มาจากต้นตำรับหรือว่าเราไปเรียนรู้
ได้มาจากยายค่ะจากแม่ของจากแม่
อ๋อจากแม่ของแม่
จากแม่เองอ่ะแม่ตัวเองอ่ะนะเพราะแม่ตัวเองอ่ะขายข้าวแกงเมื่อก่อนเนาะ
ก็ ค่ะ อื ม
แล้วก็
ก็เลยมีสูตรในการ
อืมใช่ ขายข้าวแกงอยู่ใช่ใช่เพราะยายอ่ะยายของตู้อ่ะเขาขายข้าวแกงเมื่อก่อน
เลือกวัตถุดิบ
คือคุยกันว่ารอแม่เกษียณเพราะแม่จะใช้อะไรทุกอย่างดีหมดเลยจ่ายตลาดเองซื้อของเองกุ้งก็ต้องกุ้งทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนน้ำบูดูน้ำตาลแว่นคือวัตถุดิบทุกอย่างแกก็จะคัดสรรเองแกก็จะไปเดินตลาดเองเพราะแกก็ชอบไปอยู่แล้วเราก็เหมือนอยากว่าเอ้ยทำให้คนอื่นให้เขาชิมอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยรสมือแม่เรานะอร่อยอย่างเงี้ยค่ะใช่มาสร้างรายได้อยากให้คนอื่นได้รู้จักเหมือนแบบ อาหารของฝีมือแม่เพราะทุกอย่างแกจะคัดสรรหมดเลยไก่เราก็ใช้ไก่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เหมือนแม่จะรู้ว่าปลาขี้ตังต้องเลือกที่ไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่มันก็ปลาเนี่ยเราต้องไปซื้อของเกาะยอเนาะถ้าง่ายๆนะต้องมันถึงจะอร่อยแล้วปลากระ
อืม ค่ะ
อ๋อ
พงก็เป็นของเกาะยอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มองกล้อง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พวกกุ้งก็ทะเลหมดนะที่นี่จะไม่ใช้กุ้งเลี้ยง
อืม
ใช้ทะเลอย่างเดียวไม่มีกุ้งเลี้ยงแล้วก็จะไปซื้อแถวตลาดทรัพย์สินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ได้มาจ่ายพาซ่านะพาซ่านั้นบางอย่างเป็นผักถ้ามาที่นี่แต่ถ้าเป็นอาหารสดนั้นจะไปซื้อที่ตลาดทรัพย์สิน
ค่ะ
ว่าเนี่ยค่ะเราซื้อมาเอาสมมติว่าเราซื้อมากี่ร้อยใช่ไหมโลนึงอะไรบางทีมันมีขึ้นลงเนาะบางทีมัน270 300 400มันก็ไม่แน่ไงคะมันแพงเราก็มาขายก็คิดว่าไม่แพงนะ
ค่ะ
แล้วว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกเกินแล้วก็คิดว่าเขากินได้เราก็อยู่ได้คิดว่าแบบนั้นให้เขาได้กินของ
ค่ะ
ของดีๆหน่อยอะนะคะของอย่างดีอะพูดง่ายๆจะไม่เอาแบบของไม่ดีเผื่อลูกค้าเขามาทานแล้วเขาเสียเงินนะแม่คิดแบบนั้นแล้วก็
ค่ะ
เต็มที่ของเราก็สะอาดเรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกอะไรล้างทุกอย่าง
ฌอเฌอก็คือมีลูกสาวคนโตแล้วก็เหมือนฌอเฌอก็เหมือนเป็นต้นไม้ที่แบบกิ่งแบบว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลูกสาว
อ๋อ
ก็เลยเอามาตั้งชื่อ
แล้วก็เลยเอามาเป็นชื่อร้านของเราด้วย
ใช่ใช่
และในส่วนของคอนเซปต์ร้านล่ะคะมีคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ก็จะเป็นแบบไทยๆอย่างเงี้ยค่ะอาหารไทยทุกอย่างก็มีข้าวยำอาหารใต้แกงปูหมูฮ้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
แกงปูก็คือเครื่องแกงก็ทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน
ข้าวยำนี่ก็คือน้ำบูดูเป็นสูตรของแม่นานละ
ค่ะ
อืมใช่
สูตรยาย
คือพูดก่อนแล้วน้ำบูดูนั้นเราจะไม่ใช้ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะน้ำบูดูปัตตานีนั้น
ค่ะ อืม
ของเขาก็ดีแต่เราไม่ใช้
ค่ะ
น้ำบูดูของปัตตานีมันเป็นยี่ห้อของเขาก็มีน้ำบูดูเฮงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ใช้แต่เราไปใช้
ค่ะ แต่เราก็มีสูตรของเราที่ทำขึ้นมา
ใช่เราไปใช้เราเอาบูดูของตากใบมาใช้นะคะ
ใช่ แต่เราก็มาปรุง
ค่ะ
เราก็มาใส่เนี่ยค่ะใส่น้ำตาลใส่โน่นใส่นี่อะเนาะ
แต่ง
ค่ะ
ก็จะออกมาให้มันอร่อยให้มันหอมมันจะไม่เหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเราเอง
แล้วก็มีหมูบูดูก็คือเราก็จะหมักกับบูดูแล้วก็ทอด
อ๋อ
เราจะไม่ใช้เกลือแล้วก็ใช้บูดู แล้วก็เราจะทอดเป็นแบบเหมือน
ค่ะ
signature เจียนถั่วก็คือกะปิเราก็ทำเองของจากเกาะ
ค่ะ
อืม
ยอ
ค่ะ
แล้วกุ้งแห้ง
ใช้ของกดยอทั้งนั้น
กุ้งแห้งก็กุ้งแห้งจากเกาะยอค่ะ
อาเมนูต่อไปล่ะคะอย่างหมูฮ้อง
ค่ะ
หมูฮ้องนี่ก็คือเป็นสูตร ของที่บ้านเลยอะค่ะ
ก็คือเป็นสูตรที่แบบที่บ้านก็ชอบมากกับแบบนี้
เครื่องฮ้อง ใช่ใช่หมูฮ้องอร่อยนิ่มละลายในปากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เครื่องฮ้องก็หอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราใช้เครื่องฮ้องที่สายบุรีก็เป็นคนจีนเก่าเก่าแก่ดั้งเดิมทำอะค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อาหารใช่ก็มีหมูฮ้องเนี่ยค่ะที่เป็นอาหาร
ค่ะ
เกือบเป็นอาหารจีนหน่อย
อืมค่ะ
แล้วผัดไอ้นี้ก็อาหารจีนเหมือนกัน
เจียนถั่วกะปิ
ค่ะ ไปบ้าง
กลุ่มลูกค้าก็โอเคจะเป็นก็คือแต่จริงๆมาทานได้ทุกระดับนะคะราคาก็จะเริ่มต้นที่69ก็มีอะค่ะ
อืม
ก็คือจนก็คือขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆระดับล่างหรืออะไรเราก็ต้อนรับทุกคนเราอยากให้มาชิมอาหารรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่ากลุ่มลูกค้าบอกว่าเหมือนกับคุณแม่มาทำให้เรารับประทาน่ให้ลูกค้ารับประทานเลย
ใช ใช่เหมือนแม่ทำให้เราทาน
อืม
ค่ะ
ก็ดีใจนะที่เขาได้ทานอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็มีเยอะแยะอาหารที่จะทำที่มันเป็นของใต้ๆอะนะของพื้นบ้านขนมจีนเนี่ยแม่ก็ทำอร่อยนะ <laughs> หลายอย่างที่มันไม่มีแล้วอ่ะบางอย่างนะมันสาบสูญไปแล้วอ่ะมันไม่มีแล้วสมัยเนี้ยนะคะบอกตรง
อืม
แปลว่าในบางเมนูที่หากินยากมาที่ร้านฌอเฌอได้เช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ที่ว่าเพื่อนเขาบางคนไม่มีอะนะเรามี
เหมือนปลาทูยัดไส้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ทำได้
ทำได้แต่ว่ามันทำยากเนาะ
ทอดทอดมันปลาก็ที่นี่ก็ทำเองไม่ได้เอาก็คือปลาเราก็จะปั่นเองอะไรเองหมดเลยเยอะค่ะ
ค่ะ อืม สามารถ request เข้ามาได้
<laughs> ไม่
request มาได้ถ้าอยากทานอะไร
ค่ะ
บอกก่อนนะถ้าจะกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เหมือนปลาอะไรอย่างเงี้ยก็ request ได้เหมือนปลานวลจันทร์หรือว่าอะไรเราก็ปลาสดๆมาให้ไปเดินตอนเช้าไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม
ก็ชอบนะคะ
ค่ะ
ชอบรู้สึกดีใจแล้วก็ชอบว่าเฮ้ยคนได้ชิมแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆแล้วก็วัตถุดิบที่ดีร้านอาหารไทยฌอเฌอตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองควนลัง
ค่ะ
ติดกับ SCG Home อะค่ะเยื้องกับสำเพ็ง
ค่ะ
โทรมาก็ได้ค่ะเพราะว่าแม่จะทำช้านิดนึงอะไรเงี้ย
อื แปลว่าทุกวันนี้ก็คือทุกเมนูแม่ทำเองไม่ได้ใช้แม่ครัว
ทำช้า
ใช่ค่ะแม่ทำให้เอง
ทำเองทุกอย่างเลย
อ๋อแปลว่า
คือบางทีช้าอยากให้โทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะมานั่งที่ร้านก็สั่งก็ได้เนาะอาจจะแบบว่า ไม่ช้าหรอกเนาะแต่ถ้ามันแบบว่ามันมีไม่เยอะโต๊ะอันมันก็เร็วนะสมมติว่าเข้ามาแค่โต๊ะหนึ่งอะไรก่อนนะแล้วก็มาสั่งก็โอเคแต่โต๊ะที่สองมาก็ให้รอนิดนึง
กลัวช้า หลายโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ทำใหม่ทุกเมนูเพื่อรอลูกค้า
ช้า <laughs> กินอาหารให้อร่อยก็ต้องใจเย็นเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ต้องห้ามป่วยห้ามลางานด้วยถูกไหม
<laughs> ห้ามลางาน
ใช่
คะ
ใช่ใช่
มีแผนไว้ในอนาคต
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังก่อนเดี๋ยวขอเซตตรงนี้
ก็คือเอาตรงนี้ไว้ก่อน
ใช่ใช่ถ้ามาหาดใหญ่อยากให้มาชิมอาหารที่ร้านอาหารไทยฌ เฌอเพราะเป็นอาหารรสมือแม่แล้วก็ใส่ใจทำทุกขั้นตอนอ่ะเป็นอาหารใต้
ค่ะ
อาหารสดด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะมาได้เลยบอกว่าเชิญลูกค้านะคะทุกท่านทุก ระดับอะเนาะระดับล่างระดับอะไรได้หมดมาทานอาหารที่ร้านฌ
ค่ะ
เฌอกันนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่ค่ะ <laughs> ใส่ใจทุกขั้นตอนเนาะ